เบื่อแล้วผมแซวจนบ่อยแล้ว อันนี้เอากว้างหน่อยเนาะอันนี้เอากว้างหน่อยเนาะ
กระดูกงูสาม
นะครับ ขึ้นเหมือนเดิม มาทางซ้ายเหมือนเดิมมาทางขวาเหมือนเดิมสะกิด ไม่ต้องสะกิดเยอะครับสะกิดนิดเดียว
มาพี่
สะกิดเฉียงเนาะเฉียง แล้วลง
สอง
แล้วข้าม แล้วข้าม เพลงอะไรครับ เพลงอะไรครับ สะกิดแล้วข้าม อย่างนี้นะครับ
พี่ดูหมีใหม่ยัง
สอดเหมือนเดิม สองแถวเหมือนเดิม
มันออก Netflix แล้วนะพี่ เจ้า
ปึ๊บ
พี่ พี่พี่
แถวที่สาม
พี่บุ๋มบอกว่ายังไม่ดูไว้ดูทีเดียวอ้าว ตอนนี้ก็เยอะไปหมด
อืม
อันนี้คือแถวที่สามนะ พยายามให้มันอยู่ตรงกลางนะ ให้สอดแล้วมันอยู่ตรงนี้นะครับให้อันนี้อยู่ ข้างในนะ พอเสร็จ ลอด เหมือนเดิม ลูปเดิมเลยลอดเฉียงเข้าไป ลง และข้าม ลงและข้าม และสอด ตรงๆ สอดตรงๆเสร็จก็มาลอด ตรงๆ
อืม
อ๋อ
อืม
ขวางไปเลย
ฝังไปเลยครับฝังไปเลยแต่
สองแถว
ให้ไอ้ตัวเนี้ยอยู่ข้างบนเส้น พอเสร็จปุ๊บ ก็มาสอด
สาม
แค่เพิ่มแถวตรงนี้เฉยๆครับ แค่เพิ่มแถวตรงกลางเฉยๆครับแล้วก็ลงผ้าเหมือนเดิม เนาะ แต่เวลาเราดึงอ่ะเราอาจจะต้องดูหน่อยเนาะเพราะว่ามันจะรวบ มันเหมือนแต่ละแถวอ่ะมันจะรวบเข้ามาหากันหมดเลย
อืม
อืม
บางทีมันจะเป็นปื้นอันเดียวเลยเนาะ อาจจะต้องดึงดูเวลาเราดึงเราอาจจะต้องดูดีๆครับ อันนี้ตรงนี้นะมันจะยากกับแค่มันมีแถวนี้ขึ้นมาเนี่ย มันต้องสอดดีๆเนาะ อันนี้คือ3แถว
อืม
แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น
เพิ่มแถวกลาง
เพิ่มแถวกลางแค่นั้นเลย